พระอรหันต์สมัยพุทธกาลมาแสดงธรรมโปรดหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย ท่านเป็นพระป่ากรรมฐานที่รักป่ารักการธุดงค์อยู่ในป่าในเขาเป็นชีวิตจิตใจ ประสบการณ์แห่งการปฏิบัติธุดงค์ในป่าในเขาของท่านนั้น มีมากมายเหลือคณา หลายต่อหลายเรื่องน่าทึ่งน่าพิศวงน่าอัศจรรย์ ผู้ที่มีประสบการณ์อย่างท่านเท่านั้นถึงจะเข้าใจและหายสงสัย ดังเรื่องที่แอดมินกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ หลังจากที่หลวงปู่ชอบได้พักจำพรรษาภาวนาที่ถ้ำดอกคำ จนกระทั่งออกพรรษาแล้ว ท่านมีความตั้งใจว่าจะธุดงค์เข้าพม่าให้จงได้ แม้จะทราบว่าเส้นทางป่าเขาฝั่งพม่าล้วนเต็มไปด้วยความยากลำบาก และที่สำคัญ ท่านยังถูกทัดทานจากเพื่อนๆสหธรรมิกหลายรูปว่าไม่ควรจะไป แต่ถึงกระนั้นหลวงปู่ชอบก็เลือกที่จะเดินธุดงค์เข้าเขตพม่าอยู่ดี และเข้าไปภาวนาที่พม่านานถึง3 ปี ท่านเล่าว่า เมืองพม่านั้นมีมนต์เพรียกให้ไปเยี่ยมให้ได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรขวางกั้นก็ต้องไปให้จงได้ ซึ่งเสียงเพรียกที่เรียกนี้ก็มาจากส่วนหนึ่งในอดีตชาติของท่าน ที่เคยเกิดอยู่ในพม่านั่นเอง หลวงปู่ชอบเดินธุดงค์ไปตามแนวป่าเขาในเขตแดนพม่า ท่านพบว่าตลอดเส้นทางแทบจะไม่พบเจอผู้คนเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เทวดาที่จะมาขอฟังธรรมกับท่านในยามค่ำคืน คราวใดที่ท่านปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเดินจงกรมทำสมาธิภาวนา หรือเจริญพระพุทธมนต์ กระแสแห่งธรรมเหล่านี้ก็จะแผ่กระจายสะเทือนไปทั่วทั้งไตรภูมิ รับรู้ได้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ในดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังที่รู้จักกันในนามพม่านี้เอง ได้บังเกิดบทเพลงแห่งพระอรหันต์อันเป็นธรรมสากัจฉาคือปุจฉาวิสัชนาอันลือลั่น ระหว่างหลวงปู่ชอบกับพระพากุละเถระ พระมหาเถระผู้เป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล ซึ่งเข้ามาหาหลวงปู่ชอบในนิมิต บทธรรมสากัจฉานี้ ได้ถูกถ่ายทอดให้ลูกหลานชาวพุทธเข้าใจในหลักธรรมได้กระจ่างชัดขึ้นอีกครั้ง บทธรรมสากัจฉาหรือบทสนทนาธรรมแห่งพระอรหันต์นี้ เริ่มต้นขึ้นเมื่อองค์หลวงปู่ชอบได้เดินธุดงค์มาพักอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และตัวท่านเองได้เผลอทำบริขารชิ้นหนึ่งหายไปในช่วงกลางวัน ท่านพยายามสอดส่องตามหาค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนเลิกล้มการค้นหา พอพลบค่ำ ขณะที่ท่านนั่งสมาธิเจริญภาวนา จนกระทั่งถึงยามดึกสงัด ก็ปรากฏนิมิตแจ่มกระจ่างขณะที่ดำรงอยู่ในองค์ภาวนา ในนิมิตนั้นได้มีพระอรหันต์เถระองค์หนึ่ง แสดงปาฏิหาริย์ลอยเหาะตรงมายังถ้ำ แล้วหยุดอยู่ตรงหน้าหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบท่านก็ทราบได้ในทันทีว่า พระเถระองค์นี้คือพระพากุละเถระ เป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล ซึ่งได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้เลิศกว่าพระทั้งหลาย ในด้านการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน รูปร่างของพระพากุระเถระที่ปรากฏในนิมิตนั้น รูปร่างของท่านจะสูงขาวสวยงาม น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส พระพากุระอรหันต์ได้เข้ามาสอบถามหลวงปู่ชอบว่า ท่านกำลังมองหาบริขารที่หายไปในช่วงกลางวันใช่หรือไม่ พูดแล้วก็พลางชี้มือไปแล้วบอกว่า อยู่ที่นั่นไง ไม่ได้หายไปไหน ท่านลืมไว้ต่างหาก เช้าวันรุ่งขึ้นหลวงปู่ชอบได้เดินไปยังตำแหน่งที่พระพากุระเถระบอก ซึ่งก็เห็นบริขารอยู่ตรงนั้นจริงๆ สร้างความแปลกใจเป็นอย่างมาก และในค่ำคืนวันนั้นเอง ทันทีที่หลวงปู่ชอบเข้าสมาธิ ก็เกิดนิมิตกระจ่างใสดังพระจันทร์วันเพ็ญ ฉับพลันก็เห็นพระพากุระเถระอรหันต์เหาะมาเยี่ยมท่านเหมือนคืนที่ผ่านมา พระพากุระเถระได้สรรเสริญหลวงปู่ชอบว่า ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมกับเป็นพุทธทายาทสืบทอดอริยวงศ์ จากนั้นพระพากุระเถระได้แสดงธรรมให้แก่หลวงปู่ชอบได้ฟัง โดยเน้นข้อธุดงควัตรว่า จงพยายามรักษาธุดงค์ไว้ให้มั่นคงต่อไป อย่าให้เสื่อมร่วงโรยไปเสีย ธุดงควัตรเสื่อมเท่ากับศาสนาเสื่อม แม้คัมภีร์ธรรมทั้งหลายยังมีอยู่ ก็ไม่อาจทรงคุณค่าแก่ผู้สนใจเท่าที่ควร ธุดงควัตรเป็นธรรมชั้นสูงมาก ผู้ที่จะรักษาธุดงควัตรได้ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง ท่านควรทราบว่า พระอริยเจ้าทุกประเภทไปจากธุดงควัตรนี้ทั้งนั้น เพราะธุดงค์เป็นธรรมเครื่องทำลายกิเลสได้ทุกประเภท ธุดงควัตรจึงเป็นทางเดินเพื่ออริยธรรมอริยบุคคล คนที่ไม่มีธุดงควัตรคือคนวัดร้าง เช่นเดียวกับบ้านร้างเมืองร้าง อะไรก็ตามถ้าลงได้ร้างแล้ว ไม่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาเลย ท่านจงรักษาธุดงควัตรอันเป็นเครื่องทำลายกิเลสทั้งหลายไว้ให้ดีและมั่นคง อย่าให้เป็นพระวัดร้าง เพราะจะเป็นทางรั่วไหล แตกซึมแห่งมรรคผลนิพพานที่ควรจะได้ควรจะถึง พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายบรรดาที่เลิศแล้วล้วนแต่รักษาธุดงควัตรกันทั้งนั้น ใครประมาทธุดงควัตรว่าไม่สำคัญ ผู้นั้นคือผู้หมดสาระสำคัญในตัวเอง ท่านจงรักษาสาระความสำคัญของตน ไว้ด้วยธุดงควัตรเถิด ผู้ที่มีธุดงควัตรเป็นผู้ที่มีอำนาจทั้งภายนอกและภายในอย่างลึกลับจับใจ ที่บอกใครไม่ได้ เป็นผู้เด่นในวงทวยเทพชาวไตรภพทั้งหลาย มนุษย์และเทวดาทุกชั้นภูมิ ต่างเคารพรักผู้มีธุดงควัตรอยู่ประจำตัว จะไปที่ไหนก็ไม่เป็นภัยแก่ตัวเองและผู้อื่น มีแต่ความเย็นฉ่ำในภายใน ทั้งกลางวันและกลางคืน ธุดงควัตรเป็นธรรมลึกลับ ยากที่จะมองเห็นความสำคัญ ทั้งที่ธุดงควัตรนั้นเป็นธรรมสำคัญในศาสนามาดั้งเดิม ธุดงควัตรเป็นหลักใหญ่แห่งพระศาสนา ผู้ที่มีธุดงควัตรประจำตัว คือผู้รู้ความสำคัญของตัว และรักษาถูกจุดแห่งความสำคัญได้ดี เป็นที่น่าชมเชยอย่างถึงใจ ผู้ที่มีธุดงควัตรดี เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนในสัตว์ทั้งหลาย ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติในธุดงควัตรอยู่ตราบใด ศาสนาก็ยังทรงมรรคทรงผลอยู่ตราบนั้น เพราะธุดงค์เป็นทางที่ไหลมาแห่งมรรคและผลทุกชั้น ไม่มีสถานที่กาลเวลาหรือว่าสิ่งใดๆ มาเป็นอุปสรรคกีดขวางทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานได้ ถ้าธุดงควัตรยังเป็นไปอยู่กับผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ท่านจงจดจำให้ถึงจิต คิดไตร่ตรองให้ถึงธรรม ถือธุดงควัตรดังที่กล่าวมา อยู่ที่ใดไปที่ใดก็จะชุ่มเย็นอยู่กับตัวท่านเอง ธุดงควัตรนี้แลคือบ่อเกิดแห่งธรรมทั้งหลาย ในนิมิตนั้นหลังจากพระอรหันต์พากุละเถระแสดงธรรมเทศนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็หายจากไป แต่ถึงแม้พระพากุละจะหายจากไปแล้ว ข้อธรรมคำสอนที่ท่านได้แสดงไว้ ก็ยังจารึกอยู่ในใจของหลวงปู่ชอบไม่รู้ลืม หลวงปู่ชอบได้นำข้อธรรมที่เต็มไปด้วยความลุ่มลึกนั้นมาพิจารณา ท่านรู้สึกว่าการดำเนินของท่านไม่เป็นโมฆะในวงพระศาสนา มิฉะนั้นพระอรหันต์องค์วิเศษคงไม่เหาะมาโปรดเมตตาให้เสียเวลาเป็นแน่ เมื่อรู้สึกได้ดังนั้น ท่านก็เกิดกำลังใจขึ้นมากมาย เร่งภาคเพียรภาวนาอย่างเต็มที่ เพื่อเข้าถึงซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ในชาตินี้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เมื่อมีพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลองค์หนึ่งมาหาแล้ว ก็น่าจะมีพระอรหันต์องค์อื่นๆมาหาหลวงปู่ชอบอีก เพราะพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนั้นมีเยอะมาก น่าจะมาหาให้ครบทุกองค์ หรือว่ามาเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือ ก็ขอตอบว่า พระอรหันต์ที่จะมาปรากฏในนิมิตได้นั้น จะต้องมีความเกี่ยวข้องกันมาในชาติก่อนๆด้วย มิเช่นนั้นจะไม่มีทางปรากฏเห็นในนิมิตเลย อย่างหลวงปู่ชอบและพระภากุระเถระนั้น ในชาติก่อนๆท่านทั้งสองเคยเป็นลูกศิษย์และพระอาจารย์กันมา สายใยแห่งธรรมยังมีอยู่ ก็เลยต้องมาปรากฏในนิมิตเพื่อสงเคราะห์กันก็เท่านั้น เรียกว่าธรรมถึงธรรม เชื่อมโยงหากันโดยระบบแห่งธรรม ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ